สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Dot ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปคำทำนายของชาวราศีตุล โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนกันยายน 2564 นะ ซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องงานเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะครับ โดยก่อนอื่นนะผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามช่องผมมาจนถึงทุกวันนี้ ยังไงถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ยังไม่เคยกดติดตามกันมาก่อนเนี่ย ถ้าดูแล้วชอบก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาด้วยนะครับ ส่วนคนไหนก็ Subscribe ไปแล้วเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆด้วยนะ โอเคแล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะครับมาเริ่มดูกันเลย หน้าไพ่ชาวราศีตุลในเดือนนี้ตัวคุณน่ะดูจะวางตัวนิ่งๆแล้วก็คิดตัดสินใจทำสิ่งต่างๆด้วยความรอบคอบไม่ประมาทอยู่นะซึ่งมันก็เป็นไปเพื่อการรักษาความมั่นคงในฐานะชีวิตและครอบครัวของคุณเองอยู่รวมไปถึงสังคมที่ดีของคุณด้วยนะครับคุณน่ะค่อนข้างมั่นใจในตัวเองนะแล้วก็พอใจในสิ่งที่มีแล้วก็สิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ซึ่งคุณก็มั่นใจว่าที่ผ่านมานั้นนะคุณก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเองมาอย่างดีที่สุดอยู่แล้วอะทั้งเรื่องหน้าที่การงานภาระหน้าที่ต่างๆรวมไปถึงการดูแลรักษาความสัมพันธ์กับผู้อื่นด้วยนะครับ โดยที่บริวารคนรอบตัวของคุณบางคนน่ะเขาอาจจะมีการเจริญเติบโตพัฒนาก้าวหน้าในเส้นทางชีวิตของเขาอยู่นะ เขาอาจจะมีการเดินทางแยกตัวห่างจากคุณไปอ่ะแล้วก็มีการติดต่อทางไกลกับคุณอยู่ แม้ว่าคุณจะรู้สึกไม่ดีมีความคิดเครียดกังวลกับสิ่งที่ไม่รู้ไม่เห็นของเขาเหล่านั้นอยู่อ่ะแต่คุณก็ยังต้องอดทนแล้วก็สามารถเสียสละความคิดความต้องการของตัวเองตรงจุดนั้นไปได้อยู่นะยังดีว่าคุณน่ะยังมีการติดต่อพูดคุยกับผู้อื่นกันได้เป็นอย่างดีสามารถทำข้อตกลงที่ดีระหว่างกันได้อะ โดยที่ต่างฝ่ายต่างก็ยอมรับสภาพที่ต้องมาอยู่ภายใต้กฎระเบียบข้อบังคับบางอย่างทำให้คุณต้องมาอยู่ในสภาพนี้กันอยู่นะ คุณจะแสดงความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีความมั่นคงในตัวเองอยู่เพื่อเป็นการรักษาหน้าตาทางสังคมแล้วก็สถานะที่ดีของคุณเอาไว้อยู่นะ ซึ่งไพ่จบก็มีแนวโน้มที่ดีนะครับว่า อะไรที่คุณไม่ค่อยชอบใจอยู่เนี่ยมันจะมีการพลิกฟื้นเยียวยามาสู่สิ่งที่ดีขึ้นรวมไปถึงใครบางคนที่เคยแยกห่างจากคุณไปอ่ะ เขาก็มีสิทธิ์ที่จะหวนคืนกลับมาสู่คุณในท้ายที่สุดด้วยนะครับ นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะทีนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องการงานดูบ้าง หน้าไพ่เรื่องการงานเนี่ยดูแล้วมันก็มีสิ่งที่ยุ่งวุ่นวายให้คุณต้องควบคุมจัดการกับเรื่องการงานค่อนข้างเยอะมากเลยนะแต่มันก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรกับคุณนะครับ เพราะคุณก็ยังมีความสุขมีความมั่นคงที่ดีในตัวเองอยู่คุณก็สามารถเสียสละละทิ้งความรู้สึกบางอย่างของตัวเองลงไปได้นะแต่ก็คอยให้การช่วยเหลือทุ่มเทเรื่องการงานได้เป็นอย่างดีนะครับเนี่ยคุณก็มีกำลังใจที่ดีที่จะมีความเด็ดขาดในการทำสิ่งต่างๆและก็สามารถเอาชนะปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีนะครับ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงกฎแรงดึงดูดนะก็เป็นคำแนะนำกับคุณนะไม่ว่าจะเกิดปัญหาหรือมีสิ่งที่เข้ามากระทบใจคุณในเรื่องการงานสักเท่าไหร่อ่ะแต่ถ้าหากว่าใจคุณเนี่ยไม่คิดที่จะยอมแพ้แล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจอยากจะแก้ไขเอาชนะฝ่าฟันมันให้ได้เนี่ยสุดท้ายแล้วอ่ะจักรวาลเขาก็จะดึงดูดสิ่งดีๆมอบผลลัพธ์ที่ดีทางการงานเข้าสู่ตัวคุณได้นะครับ ทีนี้มาดูสถานการณ์ด้านการเงินกันบ้างนะ หน้าไพ่ด้านการเงินเนี่ยเริ่มต้นมาคุณอาจจะพบเจอสิ่งที่ไม่ดีที่ไม่ถูกใจในเรื่องผลลัพธ์ทางการเงินที่คุณคาดหวังเอาไว้อยู่นะ แต่คุณก็ไม่ควรที่จะปล่อยตัวปล่อยใจแล้วก็อารมณ์เสียทำสิ่งต่างๆที่ไม่ดีออกไปนะครับ คุณต้องใจเย็นๆแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่สักนิดนึงอ่ะ ลองหาหนทางที่จะแก้ไขกับมันนะซึ่งไพ่ก็บอกว่าการเข้าไปพูดคุยติดต่อเข้าหาผู้อื่นในการทำสิ่งต่างๆด้วยกันนะ มันจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็ทำให้คุณหลุดพ้นจากปัญหาที่ไม่ดีเหล่านั้นได้นะครับ ทีนี้เราดูออราเคิลกันเนาะไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ก็บอกให้คุณนะมองเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในแง่ดีเอาไว้ก่อนนะมันก็คือการที่คุณคิดบวกเอาไว้ก่อนเนี่ยแหละถึงแม้ว่าจะไม่ถูกต้องนักนะแต่ในช่วงเวลาที่เกิดปัญหาขึ้นแล้วอ่ะมันก็คงยากที่จะถอยหลังหรือแก้ไขอะไรกับมันได้ไง สิ่งที่คุณทำได้ก็คงเพียงแค่มองสิ่งต่างๆในแง่ดีแล้วก็ยิ้มรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคุณจะได้มีกำลังใจในการเดินหน้าฟันฝ่าสิ่งต่างๆด้วยความสุขสบายใจนะครับ หากเรามีใจที่มัวหมองอยู่เนี่ย มันก็คงยากนะที่จะหาทางออกที่ดีได้อะ แล้วก็ตรงเนี้ยบางทีอาจจะไม่ใช่ตัวคุณเองก็ได้นะที่มีปัญหาการเงินนะแต่อาจจะมีคนอื่นที่เขามีปัญหาแล้วก็เข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณอยู่ไงแม้คุณจะไม่ชอบใจอยู่บ้างอะแต่ก็ขอให้คุณมองเขาด้วยความรู้สึกดีอย่าไปคิดร้ายคิดลบกับเขาซะทั้งหมดนะครับ ถ้าสามารถช่วยได้ก็ช่วยไปแต่ถ้าช่วยไม่ได้เนี่ยก็ลองพูดคุยเจรจากันดีๆไว้ก่อนนะ ทีนี้เราดูความรักกันบ้างนะครับให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วหรือคนที่มีคนคบหาดูใจกันแล้วนะครับ หน้าไพ่ชาวตุลที่มีคนรักคู่ครองแล้วเนี่ยในช่วงนี้คุณอาจจะไม่ค่อยมีความสุขแล้วก็มีความคิดเครียดกังวลกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะซึ่งอาจจะเกิดจากตัวคุณหรือว่าคู่ของคุณก็ได้อะที่ดูจะเจ้าชู้มีเสน่ห์ไปพูดคุยกับคนอื่นๆมากเกินไปอะจนทำให้มีความรักผิดๆเป็นความรักที่ปิดบังซ่อนเร้นกันอยู่ไง และตอนนี้ความลับเหล่านั้นมันก็อาจจะมีการเปิดเผยกันขึ้นมาแล้วก็ทำให้มีปากมีเสียงกันในช่วงนี้นะครับ หรือไม่ก็มาเป็นความเครียดของคุณที่เรื่องราวต่างๆเหล่านี้เริ่มจะมีการระแคะระคายในตัวกันและกันขึ้นมาบ้างแล้วนะซึ่งถ้าหากว่าชาวตุลก็ไม่ได้ทำสิ่งที่ไม่ดีไปเดินหน้าความรักผิดๆแบบนี้คุณก็ปล่อยผ่านหน้าไพ่ชุดนี้ไปได้เลยนะครับแต่ไพ่ก็เป็นการมาเตือนนะกับเจ้าชะตาบางคนที่อาจจะประมาทในความรักมากเกินไปแล้วก็ไปทำสิ่งเหล่านั้นนะเพราะฉะนั้นนะคิดทำสิ่งที่ดีและถูกต้องเอาไว้ก่อนดีกว่านะครับ ทีนี้มาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการเน้นย้ำนะครับว่าถ้าหากว่าที่ผ่านมาคุณทำสิ่งที่ไม่ดีทางด้านความรักเกิดขึ้นมาจริงๆอ่ะคุณก็ควรจะเร่งรีบแก้ไขจัดการกับมันอ่ะให้กลับมาเป็นสิ่งที่ดีและถูกต้องเอาไว้นะหรือถ้าหากว่าปัญหาเหล่านี้มันยังไม่เกิดขึ้นอ่ะก็ขอให้คุณบอกตัวเองย้ำเตือนตัวเองอยู่เสมอนะครับว่าอย่าไปทำสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ผิดๆออกไปอ่ะถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะในท้ายที่สุดแล้วคุณก็คงจะหลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆเหล่านี้ไปไม่ได้นะครับ ทีนี้มาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างนะ หน้าไพ่คนโสดสนิทชาวตุลเนี่ยดูก็จะมีความคิดมากกังวลอ่อนไหวกับความรักที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะ ซึ่งมันอาจจะเกิดจากการที่คุณไปพบเจอความรักจากการทำงานไปเกี่ยวข้องกับผู้อื่นนะซึ่งคุณต้องให้ความสำคัญกับเรื่องงานมากกว่าความรักไงจะไปทำอะไรประเจิดประเจ้อกับเขาก็ไม่ได้อะเพราะมันจะส่งผลเสียกับงานขึ้นมานะ หรือกลับกันอาจจะเป็นคนอื่นมาชอบคุณก็ได้ในเรื่องการงานนะและพอคุณไม่ชอบเขาอ่ะพอจะปฏิเสธอะไรเนี่ยก็กลัวว่าจะเสียงานอะไรแบบเนี้ยดูแล้วมันก็จะยุ่งยากสักนิดหนึ่งนะ หรืออีกแง่หนึ่งก็คือคุณอาจจะไม่เจอใครเลยก็ได้ในช่วงนี้อ่ะแม้ใจอยากจะเจอความรักสักทีอ่ะแต่ชีวิตคุณอาจจะดูยุ่งๆไปมุ่งเน้นกับเรื่องงานมากกว่าในตอนนี้ครับ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คำแนะนำจากไพ่ใบนี้ ถ้าหากว่าคุณกำลังเจอปัญหาในความรักในวงงานของคุณอยู่ที่คุณก็ไม่ชอบใจอ่ะแล้วก็ยากที่จะปฏิเสธกับเขาเนี่ยบางทีคุณก็ไม่ควรจะปล่อยตัวเองให้อยู่คนเดียวนะ แล้วก็เปิดโอกาสให้คุณกับเขาเนี่ยได้อยู่ด้วยกัน2ต่อ2อ่ะคุณควรจะหาเพื่อนฝูงแล้วก็รวมกลุ่มทำสิ่งต่างๆด้วยกันอ่ะอย่างน้อยมันก็จะเป็นเหมือนเกราะกำบังคุณให้คุณสามารถทำสิ่งต่างๆต่อไปได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรนะ หรือว่าถ้าหากว่าคุณจะชอบใครบางคนในวงงานของคุณแล้วรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ยากอ่ะคุณอาจจะลองเข้าหาทางกลุ่มเพื่อนกลุ่มสังคมคนรอบข้างของเขาดูอ่ะตรงนี้ก็น่าจะช่วยส่งเสริมความรักของคุณได้นะครับ แล้วก็เช่นกันนะชาวตุลที่ยังไม่พบเจอใครเลยอ่ะถ้าคุณอยากพบเจอความรักสักทีเนี่ยคุณก็ต้องไม่ปล่อยให้ตัวเองอยู่คนเดียวอ่ะแล้วก็เข้าหาเพื่อนฝูงเข้ากลุ่มเพื่อนสังคมเยอะๆอ่ะมันน่าจะเป็นการเปิดโอกาสให้คุณพบเจอคนมากขึ้นแล้วก็อาจจะได้พบเจอคนถูกใจที่สามารถพัฒนาความรักกันได้ในอนาคตนะครับ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ด้านสุขภาพกันบ้างนะ ปัญหาด้านสุขภาพของชาวตุลที่มาเตือนอยู่เนี่ย ก็คงเป็นเรื่องการทุ่มเททำสิ่งต่างๆที่มันจะดูหนักหักโหมมากเกินไปนะจนไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนนอนดึกประมาณเนี้ยคุณก็ควรจะปล่อยตัวปล่อยใจมาพักผ่อนเดินทางท่องเที่ยวพักหัวสมองจากเรื่องราวเหล่านี้ลงไปบ้างนะสุขภาพร่างกายของคุณมันจะได้ไม่ทรุดโทรมมีปัญหานะส่วนเรื่องอื่นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรมากนะครับคุณก็แข็งแรงดีอยู่อ่ะ ก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของชาวราศีตุลนะพบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณคิดและต้องการหาทางออกจากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ